หนูอยู่กับใครเหรอคะ ทุกคนหนู เฮ้ย ทุกคนหนูอยู่กับใครหนูอยู่กับน้องหมีค่ะ น้องหมีนะคะอยู่กับน้องหมี นั่นแหละ ทุกคน ทุกคนอย่าว่าน้องหมีของหนู น้องหมีหนูมีชีวิตนะ ใช่ไหม สบายดี สบายดี แปลว่าสวัสดีใช่ไหมคะ อันนี้ภาษาอะไรอะ ภาษาลาวใช่ปะ ภาษาลาวสบายดี สบายดี เจบายเจไดอยู่บนเตียงไม่ค่ะเจไดอยู่บนหลังคา พอดีว่าบนหลังคาห้องเราอยู่ชั้นบนสุดใช่ไหมคะเจาะลงมา เจาะลงมา เจไดแบบห้อยหัวอยู่ แล้วก็แบบเมื่อกี้เอาเชือกหย่อนคุยกับน้องน้องหมี อืม ใช่ เนี่ยเห็นไหมเอาหัวหย่อนลงมาอีกแล้วแบบมันเล่นน้องหมีโอ้ยโอ้แต่คิดถึงน้องหมีเนาะอืม อาจมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้ตุ๊กตาหมีม่วง ตุ๊กตานั้นของเจดาไม่ใช่หรอ ไม่ใช่ของเจดาค่ะ ของพี่หน้า ได้ไปเล่นห้องสีไหม ไม่ได้ไปค่ะ เจาะลงมา what ใช่แล้วเจาะลงมา ตำแหน่งเจนนั่นไม่ใช่เจดาก็ฟ้าใส ฟ้าใส ไม่ฟ้าใส ไม่ หนูไม่ได้รูเมทฟ้าใสนะ มือปริศนา